ครับ วันนี้ช่องรัศมีไทศรีสะเกษนะครับพาพี่น้องมาติดตาม สถานการณ์การสูบน้ำนะครับก็พี่น้องมาหาปลาบึก มานั่งรอลุ้นปลาบึกอยู่ นอนเฝ้าอยู่ได้จักมือเหรอ สี่มือ <laughs> นอนเฝ้าปลาบึกอยู่ได้สี่มือยังบ่ทันพออยู่เอ่อต่ำอยู่แต่ว่าบ่ถึก เอ่อน้ำมันเลิกเอ่อต่ำอยู่แต่บ่ถึกน้ำมันยังอยู่ สามสี่ เมตรอยู่ เออ น้ำน้ำยังอยู่ สามสี่ เมตร แต่ว่า คาดว่าบ่เกินแรงนี่ดอก ต้องมีพี่น้องได้แน่นอนละ เออ ตัวละ สามสิบสี่สิบ โลนี่ได้แท้แน่นอนละ มานั่งถามานั่งถารุ่นปลาบึกอยู่แต่แต่เช้าแล้วตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆถึงว่าบ่ายโมงแล้วล่ะ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกินอยู่ฝั่งห้วย เมนู เมนู อาหารก็คือ ปลานะครับปลาได้ปลา ได้ปลา ปลาขาว ปลาปลาไทย ปลาปลาไทยปลา ปลาบู ปลาสลิด ปลาคุณรวยอืมคุณรวยก็มี เฮ็ดเมนูแบบเมนูนรก เดี๋ยวพี่น้องจะมาเบิ่งนำกันว่าเมนูนรกมันสิแซ่บบ่ กินอยู่ฝั่งห้วย เอาแบบเมนูนรกเบิ่ง มี ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้ว ปรุงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิซีมแล้วก็สิเอาเอ่อปลาใส่จัก นาทีหนึ่งแล้วก็สิเอาขึ้น แล้วพี่น้องมา เบิ่งนำกันว่า มันสิแซ่บบ่ ผมว่ากินอยู่ฝั่งห้วยเอาเอาแบบนิทานว่าน่ะ เอากินจากบ่ายสามบ่ต้องกินข้าวเช้า ต้องแซ่บแท้ละ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกัน
เอาง่ายๆคือ เอาง่ายๆคือพักแง่ครับ
เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวปลาใส่ได้ ตุ่มพื้นก่อน
มันก็แยกหน้าบ้านเฮาแล้วมันก็แยกที่ หน่อยมันตัดกัน
เครื่องปรุงบ่หลายเอาแบบ ปลาปลา ตั้งชื่อว่าเมนูเมนูว่านี่แกงนรก ได้ ผักอีตู ได้หอมแดงพริก ส้มติ้วบ่ ส้มติ้วเออ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำมาชิมนำกันว่ามันสิแซ่บบ่เดือดแล้วเดี๋ยวใส่ปลาได้แล้ว
เห็นบ่เพื่อเอาสอง อันนี้คิ้ว นี่คิ้ว เพื่อแบบ ลาก หลายอีหลี
ปลาขาว แล้วก็ปิดฝา ปิดฝากัน สุมไฟเขา เอาแบบ ลูกทุ่ง มันจังสิแซ่บ เฮ็ดดีแห้งหลายมันบ่แซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเบาถ่ายวิดีโออยู่
ไอ้หยังดูสิ หอมแล้วนี่
พักยัง
ปะเนี่ย
อืมเดี๋ยวรอให้เดือดก่อน ได้พักกระแยงมานะ ตอนนี้เริ่ม เริ่มเดือดแล้ว เดือดพวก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 แล้ว ได้ ผัก ผักยังอยู่สามอย่างยังอยู่สองอย่างผักขะแยงกับ ไผ่ตู แต่มันต้องใส่ใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง ใส่นำกันบ่ได้
แสบพอดีบอก ไม่บอกไม่ไม่แล้วขอปากนะไม่
เดี๋ยวชิมกัน
เราพี่น้อง
เออ
ว่าทางไหน
แซ่บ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  แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวตักฟองออกก่อน เดือดอู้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 ล่ะ
บ้าวเจ้าเด็กเขาไม่อ่านว่าหนู
เดี๋ยว เติมเครื่องปรุง
นี่ต้องช่วยเนื้อช่วยยังไง
เติมเครื่องปรุงเด็ดคือปลาร้า แกงนรก
ปุ่ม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 ลงเลยสิ หม้อมันชนกัน
ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพรา
ต่ำมองนี่
ใส่ใบกะเพราก่อน
ไปนี่มัน คือมันเบียดมีงานกันเนี่ยตัว
ปิดไว้ <coughs> จะข้าวนึง เอามาลุ้นกัน
อ๋อไปหมดไป ไปมาอยู่เรื่องนี้ เอานี้ก็เหนียว เขาสิ่งทักไงนู่น ใช่พ่อป้าตรงลักษณะนี้ป้าพ่อ มันสิจะได้สร้างให้ป้ามันตั้งหลังตั้งเหนือ
แซ่บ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 
ไปก็มอกเว้ยมันไปปากพ่อมึง เอาเราเอาคนก็ได้เตะไปเลย
อืม เบิ่งเดือดแล้ว เดือดแล้ว
เลี้ยงเขาตั้ง
ตักนี่
ครับมึง
บ่มีอันตักบ่
โอ้มอก
นี่เบิ่งสุดยอด อันตักบ่มีบ่กอบ
จะพี่นี่
ไอ้อยู่ไสเฮาบ่ได้ใส่ได้ได นี่ลูกวัวนะไฟบ่
เดี๋ยวไปล้างนะ
พี่ แล้วเขาไปเห็นปลาเลย
บรรยากาศ มามานี่มาเบิ่งนี่อันนี้แกงนรกนี่ สุดยอดแฮง
เฮ้ยป้ากับป้าตัวใหญ่หมด
อืม
เกินป้าอย่างป้าไปไทย
แกงนรก อืม ตอนที่ว่าแกงนรกบ่แซ่บแฮงเด้นี่
คนไทย อย่าว่าอีไทยมันก็พุ่งก็เสีย
อืม บ่เป็นหยังแต่บ้านนี้เงียบเขาก็ยังบ่ว่าบ้านคุณเงียบ น้องอีหยาคนเดียวเออ
คุณย่า บ้านหนองคุณย่า
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
กับกินกาแฟที่เราเสียบ
เออ
หลายๆเนี่ยไอ้ยังไก่ร่วมมีตัวอย่างร่วมจ้ะ
เอาหลักกันกันก่อไว้กันที่กัน อย่าที่กัน เมื่อกันไปอันนี้เขาบอกว่าอันนี้ของว่าคนแนมจ้องอยู่ไป
มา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 
มามากินเขาก่อน
ก้อยก้อยป้าดิก้อยป้า
มามากินข้าวก่อน
มันลงไปเฮาสิพาไปเท่าดอกหน้าให้ตัวยางก่อนเฮาสิยางทั้งหลัง
ก้อย โอ้ยนักมันอยู่
ไอ้แต่มัน
นี่ก้อยป้าของเสีย
ร่วมกัน
ไปกันหาอยู่ดอก
เอ้ยหมดขึ้น ป้าตำม่วงนึงถือปืนแล้วจ้อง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 เงินตำม่วงเขาสิไปยิงว่าจังไดในม่วง
ห้อยยิ่งกระตือก่อน
ไปยิงเลยเลยไปยิงกระตึก
ยิ่งกระตือกี่
เอ
ยิ่งกระตือกี่ต้มยิ่งกระตือกี่ต้มไหมล่ะ
้ยจะหมด สมอง
เรื่องของก็ยอมกันเนาะ
อือ
เห็นปลามันตำวงหัน
จังไดถึงม่วงเขาแลน
ยังก็
มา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 
เออพันหยังพันพันงอกบ่
ไหน
พันงอก
ใส่ใส่ใส่ละมันนั่น เออพันงอกเออนี่คือพันงอกนี่เพิ่นเพิ่นเชี่ยวชาญ
มาให้บ้านตอดมา
มาเดี๋ยวมา
ใน
นี่พันงอก
เชี่ยวเออพันงอกผู้คนเชี่ยวชาญในห้วยในห้อง
เออ เออ เอาสัมผัสเบิ่งอันนี้ป้าบึกสิเป็นจังไดเอาสัมผัสเบิ่งตัวสัมผัสเบิ่ง
ถือเอาคน
สภาพ
เออ
ที่กินนี่
ได้ดอกนี่บอกว่า
เออ
เออเออ
สัมผัสเบิ่ง
เออ
สัมผัสเบิ่งอันกาว่าสิได้ป้าบึก
สิบ่มีเรื่องมีเล่ากัน
เออ
บ่มื้อนี้
พันงอกมื้อนี้เต้าเป็นตาได้ป้าบ่
คิดว่าสิได้อยู่
เออคิด
อืม
คือว่าสิได้กา
ว่าจะได้
ต้องได้ละ
ว่าจักโลกาว่า
จะว่าจักโล
ประมาณว่ายี่สิบกว่าโลได้อยู่ดอก
ยี่สิบกว่าโล
บ่
อืม
เออ
คิดว่า
คาดว่าบ่น่าจะพลาดบ่
อืม
คาดว่าบ่น่าจะพลาดนะ
โอ้ย โอ้ยนี่ล่ะครับอันนี้ผู้คนที่หาปลาเก่งในเขตใน
เดี๋ยว
ได้โจโลกนี่
เออวังเห็นจกโลกแถวนี้
ไอ้ผู้หนึ่งเออ
นี่เขาเอิ้นว่าพานงอกครับนี่
เอาไป
ระดับพันงอกนี่รับประกัน
เออ นี่เบิ่งพี่น้อง
ได้ยุ่นเขาขายให้
เดี๋ยว กำลังเริ่มลงมือแต่ว่าน่าจะแซ่บเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้ามา
เออน่าจะแซ่บ
เออเออน่าจะน่าจะแซ่บ <laughs> เออเอาเอาแบบนิทานนิทานอันเชียงเมียงว่านั่นล่ะ
บ่รอบบ่รอบ
แซ่บไปแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
เออ
แกงป่าสุดยอดบอล
โอ้ยเราว่า
อยู่ฟังหวย
ปล่อยจะไปทางไหนเราว่า
รอรอรอรุ่นป้าบึก
มาเที่ยวผมมาเที่ยว
ทีมงานทีมงานป้าบึก
มา ได้เอา
มาที่ล่ะ
มามา เฮ้ยอย่าว่า
อืม
มึงพี่น้องสดสดน้ำมันห่อน คัก
ทีมงานพันพันงอกนี่
คักหลาย
เพราะจะได้บ่มีบ่วง
เพิ่นเออเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็โอเคนะ
บ่เป็นหยังบวงเปลี่ยนกันสดเอา
มันหลายอยู่ตัว
เออมันอยู่ไสแน่บ่ฮู้
อืมพอได้สดอยู่
หลายอยู่
สดเปลี่ยนกันก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอกมีโควิดดอกเด้อนี่
ตัวนี้เปลี่ยนมาได้ตัวนี้เปลี่ยนมาได้เพราะว่าตักเขามันติดเขาตัวนี้
ส่วนหลายแห่ง
หลายอยู่ดิ
มันอะไรบุอ้วนแบบนี้เลย
มามา พอได้กินอยู่ ต้มปลาเต็มหม้อนี่
มาคนนี้ก็มีตัวมา
มันอย่างว่า
มากันเขาด่าเขาจะไปแก้ให้ดอกว่าต้นนอนหลับหลงโยมด้วนมัน มา มาถามเขาอีดอกว่าตัวขี่รถได้หุ่น
มาแม่เด็ด
น้ำหมาเป็นบ้าเลยเลย ถ้าเงินมันเนี่ยมาม่องม่อง
เป็นไงโจแซ่บบ่โจ แซ่บอยู่บ่
ส่วนไปแบบ
แกงอันนี้สูตรนรกเบา
มันม่วนเลยดิ
เบาทุ่มสุดฝีมือเลยบางนี่
มันเห็นป้าบ่
แม่น มันมายิง
แต่ว่าเห็นมันขึ้นอยู่
เอายิงขึ้นไร
ไอ้เหี้ยแล้วมันถึง
มันก็นัวอยู่แล้วเหรอโจ มันแต่ว่าน้ำหลายๆก็ได้น้ำสดหลายอยู่เด้อ
เนี่ยแต่มันมุนเลย กลางมันหลายกลางมันหลาย
บ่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 สับให้มันหมุนเลยได้เฮ็ดมันเป็นตัวอ่ะแดงๆนี่เนี่ยเดี๋ยวใส่น้ำแกง
ไปที่มันออกมามันจะหอมหอม
ป้าบึกมันถึงนี่แท้
ดอกน้ำไม่ดีพุ่นน่ะ
อืมผักนั่นไม่ด้วย
นี่เออ นี่ก็ทีมงานพันพันงอกว่าซั่น
สุดสุดยอดทีมงานมาตรฐาน
มาตรฐาน สุดยอดสุดยอด
หามือกับซีขึ้น
ยังบ่พอ
เออเอ๊ะเห็นเดี๋ยวคุยหางมันวูบวาบวูบวาบอยู่ บ่ต้องเห็นโตมัน
น้ำมันลึกอยู่ลึกอยู่
น้ำยังสามสี่เมตรอยู่เนาะ
นะครับหัวหน้าพานนะ
นี่ก็เอิ้นว่าหัวหน้าพันคือพันงอก บอกไปเลยตี ก็บอกไป
มาดีแล้วมาสุด
ตัวสดที่เอาแดงสดไป
โอ้โหกินโคเลยก็ไม่ได้
มาสดเบิ่งเลย
ไปชดแล้ว
ว่า
มาตรฐาน
สดสดสด สดน้ำฮ้อน
มาเลยบ่เป็น
เน้นเน้นน้ำหลายว่าจะสด
ไปหามือที่บ้านด้วน
เออ
ไปละ
ไปทำเนาะ
อืม
ทางไปลัดไปปองนี่วัดมาลีก็สิไปหันมันมีทางอยู่กันว่า
เนี่ยบ่ได้
สดจอสด
มาจาก
กินอยู่ปางสิมันแสบตัว
ไปก็ว่าพุ่นแม่นมันไปอันนี้ย้อนน้ำกรดบ่ไปทางพี่
แต่แต่ผู้ผู้ตามนี่โอ้สุดยอดอยู่เด้อ หาเป็นเกียรติอยู่ไหน
เก่งก็ก็เวียนแหละ
เนี่ยบ่บอกว่าเดือนเนาะ หาไปกับบุ้งเนาะหาบอกว่านอนในรถเลย บุ้งแล้ว
คิดว่าที่ไหนว่า เอาไปพุ่นว่าไปพุ่น
เนาะก่อนเดี๋ยวไป ช่วยเหนื่อยเพิ่น หั่นเนื้อหั่นเนื้อ
สิไปกัน
กันจะโมก สิไปหันกันจะโมก
นี่
มาว่าว่าให้เขามาบาย
ไปอาบน้ำแต่งตัวมาจักหน่อย
เอาลังขั้วแน่ล่ะ
เออ
เอาเอาหัวมากินเรื่อยๆ
ของสำยังคนนอกที่เดือน
โอ้ยจ้างเขาขามากเขาให้เขายา
อย่าอย่าเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมอแกงเด้อเด้ออย่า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 เบิ่ง
จับเลย
นี่นี่คือความสุขที่หาได้จากบ้านนอกครับนี่
อาศัยสดน้ำ
ความสุขที่หาได้จากบ้านเฮา
สุดยอด
วิถีชีวิตแบบบ้าน
ของแท้
ๆของแท้จากทีมงานพันงอก
เออมัน มาตรฐานของแท้จริง
บอกมึงสมหนาพันงอกเนี่ย
กะว่า
ไปเอาดีๆ
บึกตัวใหญ่กว่าหมูนี่ต้องเซ็ต
นี่คือ หัวหน้าทีมงาน หัวหน้าทีมงานนี่พันงอกแต่ว่าไหนแม่นอันนั้นของมึงว่าซั่น
ๆก็บอกเพิ่นนะ
ตอนนี้คือว่าสิคือเวลา
จะว่ามันขึ้นจะว่ามันขึ้นเพิ่นก็กุ้ม กันกอด ปลาดึกอยู่ไหนจะเอามากอดมาอยู่
ป้าหยังก่อนปลาดึกป้าดึก
ปลาดึก
กุ้มกอดมาอยู่เมื่อคืนนี่
ใหญ่โพด
ตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่เนี่ย
ต้นประมาณเจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบแปดสิบกว่า ปลาดึก
ป้ายังบ่ปลาปลาดึก
แต่ว่าปันจับถึงถึงหามันท่านเงินอยู่อยู่จับหางมันท่าน
โอ้ยปลาปลาไทยไข่กว่า ผมบอกมันแสบ
นี่เนาะ
ไปรถ
โลกขอทาอยู่เลย รสแสบอยู่
เนื้อแต่ซาเลย
ทานอยู่บอก
มันมันอยู่วางอยู่แล้ว
โอ้ย นี่เขาปางคือ
ความสุขที่หายาก
เนี่ย
นี่แหละคือความสุขบ้านเฮา อยู่จังซี่หากินจังซี่
เฮ้ยมันพุ่มมองตัวไปเลย
เขาใส่วนอยู่นั่นเลยเขาบ่ได้
บ่บ่บ่ถ่วงเขาแน่
บ่คุ้ม
บ่ถ่วงมันเหลืองไง
เจ้าบอกเห็นบอกเขาว่าเจ้าคำตาไปอันนี้ว่า
เอาลุง
ไปจัดมาโลด
เขาไว้
อะไรเขาเขา
โอ้ยก้มกระดา
ต้มปลาต้มปลา
ขึ้นแล้วบ่
นะ
นี่เด้เขามาต้มอยู่นี่
มามามาต้มต้มปลา
มามามา
มาลุง
มันเขาจะพูดไว้นะคือ มันไม่ได้กินแล้วเนี่ยผม เรื่องเรื่องต้ามันมันให้คือเป็นหัวป้าบ่เอาด้วย
มามามา ต้มต้มปลา เอาโซ่ฝีมือเองเอาสดเลย
แซ่บแซ่บบ่
เต็มที่เลย เอาทีมก่อน
ได้
เต็มพอยี่ลังพี่น้อง
บ่แม่น
โอ้ยอะไรว่าแซ่บโพดแซ่บโพด
ปลาปลาขาวบ่บ่ได้แหวะเลยนะปลาขาว
แซ่บเฮาต้องกินบ่แม่นแซ่บบ่
แต่ว่าปลาปลาอื่นแหวะอยู่แต่ปลาขาวนี่บ่แหวะแข็งขม
กินบ่แม่น
แม่นผมเลยน้อย
มาลุงพี่แม่งพี่เอามาพี่
แซ่บเขาแซ่บเขา
ต้องย่านเบิดพี่ย่านเก็บหมอ
หน้ามันไหนเต็ม
เออตัวนี้
ตอนละตอน
ตอนย่างหลาย
โอ้ยให้แดงๆมันสะบัดเลยนี่เพิ่นจะเป็นอันนี้ เป็นคู่ขากับอันนี้พันงอกเอาเอาเอาไปรถ
เจ้าลาปลาบึกบ่
เออเป็นมาซื้อของพันงอก
ยังเลยวินปิ้งบ่
เฮ้ย
ยังเลือด
บัวขึ้นมามาตีก่อน คนบ่ได้คนธรรมดา
เรามาว่า
ใจเกินร้อย
แจ้งเด้อแจ้งยังหลาย
นี่คือเพิ่นบ่ให้เห็นเห็นหน้านำอันนี้คู่ขาอันนี้พันงอกมีป้าบ่ได้ป้าบ่ได้
เขาบ่ต้องห่วง
กินข้าวกินข้าวตอนนี้
คู่ขา
กินข้าวกินข้าว
ไปกับเขาอยู่
หิวหิว
บ่ได้เข้าหรอก
เพิ่นก็
มีเวลาเข้าเลย
เพิ่นก็บ่ได้ธรรมดา
ก็เครื่องเขายากอยู่
เพราะว่า
มาลุกทุ่มนาง
สองทุ่มสามทุ่มจะได้เมื่อเมื่อป้าหอนว่าว่างหลับ
นี่ทีมตัวนี้ทีมงานจอบร้อยครับ
ที่สองที่สามโอ้โห
อย่าอย่าเผลอนี่ร้อยอย่างเดียวครับนี่ทีมงานจอบร้อยมาตรฐานแล้วครับนี่
ร้อยป้าหวยเออร้อยป้าหวยไปร้อยอย่างนี้เหรอ
หวยหรอกครับ
เออนี่ถือว่าเบอร์นี่ถือว่าเบอร์เบอร์ต้นต้น
เขามานั่งเขามานั่ง
นี่นี่ถือถือว่าเบอร์ต้นต้นเลยครับ
นี่ว่าเบอร์ต้นต้นอีกนั่นนะ
กันว่างบ่ได้เอาป้าเขาไปบ่หัน
เบิ่งอย่างใดเมาย่ำหลง
เผลอบ่ได้ครับร้อยเห็นนี่
เมาย่ำหลงเมาย่ำหลงคิดว่าเจ้าของใส่ไปหนีบ่แม่น
บ้านไหนจัง
เมากับ
โอ้ยใส่โค้งไปหอบปอมม่วงกันด้วยน่ะปอมม่วงทั้งหลังเลยน่ะ
ครับระดับตำนาน
ตัวอย่างไปพูดว่า
ระดับตำนานผ่านครับ ระดับตำนาน
ผ่าน
ระดับระดับตำนาน
ปูผ่าน
ปูผ่านแถวบ้านเพื่อนปูผ่าน เพิ่นมาเป็นเทรนเนอร์ให้ในการหาปลาใหญ่
เอาเลยเอาเลยบ่แม่น
โอ้ไปไปไปจัดเนี่ยไปอันนี้เนี่ยยังไปอันนี้เนี่ย
ไม่อดต้องบ่ได้เฮ็ดด้นเหรอนะ
ผมกันไปเรื่อย
ว่าแต่มากินปลาหวย
นี่
เอาเต็มที่เลย
เฮ็ดหน่อยนึง
เออ
ของเขาที่ว่าของเขาเลย
เออบอกแน่บอกแน่
ๆเหลือหลายเด้อนี่เหลือหลายเด้อนั่น
เด้ออย่าอย่าว่าอย่า
เหลือหน่อยเด้อนั่น
เออมามามานั่งลงเจ็บเจ็บอด
เนี่ยเบิด
โอ้เจ้าคุณเรือหลาย
เบิด
ของจูตอน
เบิดเจ้า
สุดยอดสุดยอด
เอาแม่นั่น
เจ้าเจ้าเจ้าเขาขั้วแล้วบ่
คือมักแต่แนวไหนมักแต่แนวของดิบๆเป็นบ่เดี๋ยวนี้
ไปไปบ่ดอกไปแป๊บเดียวกินมาก็มา
กินน้ำต้มกาแฟนี่แหละครับที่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 ชีวิตบ้านเฮาหากินตามริมห้วยริมห้อง
แม่น
ตามหิมหิม
ตามหิมหิม
เออ เฮ้ยทีมงานจอบร้อยนี่โอ้โหขอทางเพิ่นอยู่เด้อ ถ้าอยู่หิมหิมห้วยมันก็แซ่บจังซี่ล่ะ
แบบพื้นบ้านเฮา ต้มปลา
ระวังอยู่วะ
เออ อาศัยสดน้ำเนาะ หยดให้เนาะ เพราะว่าแต่
แซ่บน้ำบ่ได้แหวนนี่
ว่าแต่สิบ่ผ่านผ่านนี่มัน
โอ้ที่ละขี้มันแซ่บนี่
ปลาขาวไปแหวะเฮาเฮาไปของผม
บ่ขมได้แหมเฮาบอกบ่ว่าบ่ขมเพิ่น
เขามาขม
บ่อยากให้ได้เท่าน้ำขมๆจังหน่อยบ่กิน
ผมรู้ผมตัวเฮา ไปได้ตัวเดียวเฮาสับโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
บ่ฝากทลายโจรมาถิ่มใส่น้ำจักสองหยอด
อันนี้ไปมาละ
แซ่บได้ไปเวลาใส่แซ่บ
เออเขาเอาอันนั้นล่ะไทยแซ่บ เออ
มือเมียก็อีเต็มยางอ้อมมือได้ก็อ้อมได้เครื่องมาละไปใส่ตู้เย็นเลยหมากมันนะ
บอกคุณมันจอย
มันจ่อยลง
จอยขึ้นจอยขึ้น
อันหมอทิพย์อยู่นั่งใกล้เลยเว้ยถึงบ่เราสดน้ำเนี่ย เฮาเฮาแซ่บแซ่บสดน้ำเนี่ยเฮา
ว่ามันหลายตั้งแต่กดหนา
ตั้งเลยเฮาแซ่บสดน้ำ
โอ้มันแซ่อยู่จักปีละจาน
ถ้าคุณกินบ่เบิดเด้อแถวว่างบกคุณก็ลาบซาบเลย
ต่อหลายแห่ง
หลายแห้งต้อง
โอ้ยแห้งสดแห้งแซ่บเดิน
แสดงว่าทั้งนี้ป้าหลายกว่าที่ก็แป้ง
ก่อนสิเมื่อเนี่ยเขาเอิ้นลูกหลามุ่นควันบ่หมองมันแซ่บ
เออ
จังว่า
โอ้ยแห้งสดแห้งแซ่บ
ว่าลงจังได๋วัดรูปบกนั่นนะ
แซ่บบ่โจ้ สุดยอดเนาะ ยกโป้เบิ่งยกยกยกโป้ให้ ให้ให้หางแดงถ่ายรูปเออสุดยอด หรือว่าถือว่าสูตรนี่ผ่านสูตรแกงนรก
แต่บ่มีผมหมดว่าเฮา ยางไปออกไกลๆที่เด้อ
คือจะบอกไว้ใกล้เขาบอกไปแต่ที่แรก
ย่างไปเลย
ผมบอกว่า
ก็ที่ย่านอย่างนี้หมู่ก้องอย่างนี้อยู่นี่น่ะ
นี่
เขาบ่เห็นหยังเนาะ
บ่แม่นแล้วโค้งมองเฮาเนาะ
ว่าก็บ่อยากให้อันนี้ลำประชาธิปไตยกันน่ะนะ
เออ
ก็ยับ
นั่นแม่เว้ย
อย่าถึงขั้นอันนี้เฮา
ปฏิว่า
มาลำประชาธิปไตยเฮามันบ่แม่น
บ่โทรหาเฮาก่อน
เออเฮาบ่ได้ไป เหยียดบ้างผู้ใด
แม่นอยากได้โคตรเกินไป
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดโอ้ยสดสดสดแซ่บคักคักเลย
กูแม่นอันนี้ปอมปอมมองมันอยู่ในอันหนอไฟ
ผมว่าแล้วพี่น้อง แกง แกงนรก สูตรแกงนรกนี่สุดยอดครับอยู่ฟัง
ถือบ่ต้องยากดอก
เป็นน้ำปลาเพิ่นมันสดน้ำปลาสดมันก็เลยแซ่บ
คือมันก็ตั้มเด้ตั้มขาด ขาดที่
ที่ไหน
ใส่อยู่พวกนี้พอมีพาจะนี่แต่ว่าหักไปเนี่ย
บ้านนี่ละ
เอา คลิปนี้เอา เอาไว้ทำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรงมาลุ้นปลาบึกนำกัน ปลาบึกเอ่อผ่านเพิ่นว่า พรานวัดว่าแน่นอนละมื้อแลงนี่
มันงอกงอก
บ่พาพานหยังก็
มันงอก
บ่ กะว่ามั่นใจแน่นอนเนาะมื้อแลง
แต่ว่ามื้อแลงได้แท้ลาว เพราะว่า
อ่ะ พี่น้องมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวคลิปต่อไป
หางบ่ทันบ่อยู่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ ขอบคุณพี่น้องพี่น้องที่รับชม สวัสดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บ สดสดสด เอ้า อุ้ย แซ่บแฮง แซ่บแฮง อืม เต็มหม้อ เต็มหม้อเบิดก็รอ
เต็มที่เลย เต็มที่เลย
แม่ว่าแซ่บแฮง โอ้ย สุดยอด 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 ยกสดเลย ยกสด ยกสด ของแท้เลย